ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆสักข้อหนึ่ง เคยไหมฮะ ที่รู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนวนอยู่ในอ่าง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที พยายามแทบตาย แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตคนอื่นดูมีความสุขจังเลย ทำไมเราถึงไม่มีบ้าง ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉาริษยา ความทุกข์ใจเหล่านี้ มันกัดกินใจเราไปเรื่อยๆ เหมือนสนิมที่เกาะกินเหล็ก อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องราวของป้าสม ป้าสมเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ในตลาดแห่งหนึ่ง แกขยันขันแข็ง ตื่นแต่เช้ามืดมาเตรียมของ ทำอาหารอร่อย แต่ปรากฏว่าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เทียบกับร้านข้างๆ ที่รสชาติธรรมดาธรรมดา แต่กลับขายดิบขายดี ป้าสมก็เกิดความน้อยใจ เสียใจ คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดี สิ้นหวัง จนวันหนึ่งป้าสมถึงกับไม่อยากจะลุกขึ้นมาขายข้าวแกงอีกต่อไป รู้สึกว่าชีวิตมันช่างมืดมน เช้าวันนั้นป้าสมนั่งซึมอยู่ที่หน้าบ้าน มองดูสายฝนที่โปรยปลายลงมา แล้วก็คิดถึงคำพูดของหลวงพ่อที่วัดประจำหมู่บ้านที่เคยเทศสอนเรื่องไตรลักษณ์ขึ้นมาในใจ หลวงพ่อบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร แม้แต่ตัวเราเองก็เช่นกัน ป้าสมนึกถึงข้าวแกงที่แกทำ ทุกจานแกตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ แต่รสชาติมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัตถุดิบที่หามาได้ในแต่ละวัน บางวันเครื่องปรุงไม่ดี รสชาติก็อาจจะ drop ลงไปบ้าง หรือบางทีลูกค้าอาจจะชอบรสชาติแบบอื่นมากกว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวที่ทำให้ทุกคนต้องชอบข้าวแกงของแกได้ตลอดเวลา แล้วป้าสมก็เริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ของแกมันเกิดจากการที่แกไปยึดติดกับความสำเร็จ ยึดติดกับความคิดที่ว่าข้าวแกงของเราต้องอร่อยที่สุด หรือเราต้องขายดีกว่าร้านข้างๆ เมื่อความคาดหวังมันไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นมาป้าสมเริ่มปล่อยวาง ปล่อยวางความคาดหวัง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น แกกลับไปทำข้าวแกงด้วยใจที่สบายขึ้น ทำด้วยความรักและความตั้งใจเหมือนเดิม แต่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องขายดีเป็นเทน้ำเททา แกแค่ตั้งใจทำอาหารให้อร่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละวัน ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน ร้านข้าวแกงของป้าสมก็เริ่มมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนบอกว่าข้าวแกงของป้าสมอร่อยขึ้น รสชาติกลมกล่อมถูกปาก ที่สำคัญคือ ทุกคนสัมผัสได้ถึงความตั้งใจ และความใส่ใจที่ป้าสมใส่ลงไปในอาหารแต่ละจาน ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องราวของป้าสมสอนให้เรารู้ว่า ไตรลักษณ์นั้นเป็นหลักธรรมที่สำคัญที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆ ไตรลักษณ์ประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หนึ่ง อนิจจัง แปลว่าความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ความคิดของเรา หรือแม้แต่สถานการณ์ต่างๆในชีวิต ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน สอง ทุกขัง แปลว่าความเป็นทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่ความทุกข์นั้นมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว มันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในใจของเราเองต่างหาก เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทุกข์ เราก็จะพยายามลดละความยึดมั่นถือมั่นในใจ สาม อนัตตา แปลว่าความไม่ใช่ตัวตน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันเป็นเพียงการรวมตัวกันขององค์ประกอบต่างๆ เมื่อองค์ประกอบเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป สิ่งนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงด้วย เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็จะลดความเห็นแก่ตัว ลดการยึดมั่นในตัวตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา แปลว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ง่ายขึ้น เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นได้ เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ให้เรามองทุกสิ่งอย่างเป็นของยืมมาใช้ชั่วคราว ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆสักอย่าง เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเขาไป คำสอนนี้ช่วยเตือนสติให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต ญาติโยมทั้งหลาย ลองพิจารณาดูว่าในชีวิตประจำวันของเรา เรากำลังยึดติดกับอะไรอยู่ เรากำลังยึดติดกับความสำเร็จ ยึดติดกับทรัพย์สิน ยึดติดกับชื่อเสียง ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก หรือยึดติดกับตัวตนของเราเอง เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังยึดติดกับอะไร เราก็สามารถเริ่มปล่อยวางได้ทีละนิด เริ่มจากการยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเจอความทุกข์ เราก็พยายามมองมันด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ปรุงแต่ง ไม่เติมเชื้อไฟเข้าไป เมื่อเราเจอสิ่งที่เราชอบ เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เพราะสักวันหนึ่ง สิ่งนั้นอาจจะต้องจากเราไป การปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปนั่งสมาธิในวัดเท่านั้น เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่งหรือการนอน การทำงาน การกิน การดื่ม การพูด การคิด ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมได้หมด ขอให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวในทุกขณะจิต เมื่อเรามีสติเราก็จะเห็นความจริงของชีวิต เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ เห็นความไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นความจริง เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง วันนี้อาตมาขอฝากข้อคิดง่ายๆไว้สามข้อ หนึ่ง จงยอมรับความไม่เที่ยง สอง จงปล่อยวางความยึดมั่น สาม จงอยู่กับปัจจุบัน ลองนำไปพิจารณาและปฏิบัติกันดู แล้วท่านจะพบว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วในตอนต่อไปอาตมาจะมาพูดถึงเรื่องกรรม กฎแห่งกรรมนั้นทำงานอย่างไร และเราจะใช้กฎแห่งกรรมนี้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป